อ่าลุงคริสค่ะสามสิบไปได้อะไรนะคะ รอลุ้นลุงคริสค่ะ
คุณคริส คุณชอบไหม
พี่ไปเอาผักมาให้ป้าหน่อย
ไหนตักมาชิมเบิ้งที่นี่
ค่ะ
หามาโดนบักหน้าวใส่หรอ
ใช่ละค่ะ รอบที่เท่าไหร่แล้วคะคุณน้อง และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ ต้านอนุมูลอิสระ ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร มีอะเชอเรล่าเชอร์รี่ โกจิเบอร์รี่ บิวเบอร์รี่ ไลโคปีน ลูทีน แอลคานิทีน ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นอย่าง smooth ผิวพรรณดีขึ้นอย่างเป็นลำดับ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ แอดไลน์ แอด Petssy Coffee หรือในเพจ Facebook Petssy Coffee และใน Shopee ก็มีแล้วนะคะ ตอนนี้ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้แล้วก็ไปซื้อกันง่ายๆเด้อละเด้อบาทนี่ อ้าวส้นแก้ว Petssy Coffee you never drink alone. Cheers. สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปปาร์ตี้คริสต์มาสกันที่โบสถ์นะคะ นี่กำลังจะขับรถเข้าเมืองกันนะคะ เอ่อปีนี้นะคะ พี่แหลมไม่อยู่นะคะ ก็เลยสมาชิกออกมาน้อย <laughs> น้อยไปนิดหนึ่งนะคะ ก็จะมีเยมองนะคะ น้องทัพทีมนะคะลุงคิดเป็นคนขับรถนะคะ แล้วก็นาเตี้ยของเรานะคะ ก็แฟนนาเตี้ยปีนี้ก็ไม่ได้มากับเรานะคะ เพราะว่ารถเรามัน ใส่มาได้แค่นี้นะคะ ข้างหลังก็เป็นอาหารค่ะ ปีนี้ป้าเพชซี่ก็เอ่อเอาแหนมคุกนะคะแหนมคุกไปเดี๋ยวถึงโบสถ์ยังไงนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะเฟรมอาหารของปีนี้นะคะ ว่ามีเพื่อนที่โบสถ์หรือว่าอ่า อ่าพี่น้องที่โบสถ์ก็ทำอะไรมาจอยกันบ้างนะคะไอ้ก่อนหน้านั้นก็ดูไปแล้วนะคะอ่าคลิปช่วงเช้านะพอดีครบห้าปีของโบสถ์ด้วยนะคะ ก็เลยมีเค้กแบบว่า อ่ายาวมากเลยนะคะแบบ ประมาณสี่ชั้นนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูคลิปของเมื่อเช้าก่อนนะคะ
เราจะมีการอธิษฐานแล้วก็ จะตัดเค้ก We gonna have the pray for the church later and เราก็พยายามที่จะ เคลื่อนคริสตจักรไปด้วยกันและพยายามโอเบคือฟังเสียงพระเจ้าไปด้วยกัน
Yeah, the Thai is better than my English. So hearing God and following what He says, but we do it together.
ก็ทีมบอร์ดก็พยายามที่จะฟังเสียงของพระเจ้า แล้วก็เคลื่อนไปด้วยกันตัดสินใจด้วยกัน
And we thank, thank God for this leader team.
ขอบคุณสำหรับทีมทีมผู้นำ นะคะทีมผู้นำด้วย
We're very proud of them. We are very proud of everyone who serves with us.
อาจารย์บอกว่าเราภูมิใจขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกท่านที่มีส่วนรับใช้พระเจ้าด้วยกัน
Uh, and, uh, Ajahn Boy and Jit here from the south.
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่นำอาจารย์บอยอาจารย์จิตมาจากภาคใต้
As they, as they, as they answered God's call to Ubon.
ก็เป็นคำตอบนะคะที่พระเจ้าเรียกมาสู่อีสานก็มาอยู่ที่นี่
But we're also very grateful for the local, the local leadership,
ก็ดิฉันก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้นำที่เป็นคนท้องถิ่น
which is very important.
ก็สำคัญมากคริสตจักรเป็น บ้านของพระเจ้า
And, and we just thank God for the grace today.
เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ grace คือพระคุณที่มีให้กับเราจนถึงทุก วันนี้
Next year, this cake will be even higher.
ก็ปีหน้าเค้กก็จะสูงกว่านี้นะคะ พระเจ้าออกเสียงด้วยกันสำหรับความดีของพระเจ้าที่ส่งผลที่มีต่อคริสตจักรของเราที่นี่
The word says that we should always be thankful. Father, we thank you today for these five years. We have seen your grace.
ครบรอบ ห้า ปีก็ Happy Birthday นะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday Jesus and the church.
Happy birthday to you.
นี่นะคะ อ่าอันนี้เป็นช่วงเช้านะคะ ก็มีอ่าพี่เขาเอาขนมปากหม้อนะคะ มาเลี้ยงด้วยนะคะ และตอนเย็นก็จะมีงานนะคะ อันนี้ก็นี่ค่ะ มีหมูผัดกระเทียม แกงเขียวหวานนะคะ ส่วนทางนั้นเขาก็ตักเค้กกันนะคะ เอาเค้กไปไหนแล้วล่ะ
นิดนึงนะครับผมปีหน้าเดี๋ยวเราจะขยายอีกนะครับ
แต่ อ๋อ
ฝากพี่น้องอธิษฐาน
ไปถ่ายภาพนะคะ ถ่ายภาพกัน
เชิญนะครับเชิญเลย
ค่ะเออคนเยอะคนเยอะ
ทุกท่านนะครับทุกท่านทุกคนนะครับเชิญเชิญ
คนเพิ่มขึ้นทุกปีอ่ะ เออที่นี่คนเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ จากตอนตอนแรกเรามาเมื่อสองปีที่แล้วนะคนกระหยิ่มกระแหย่งนะคะ แต่ตอนนี้โอ้โห คนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
พ่อขยับมาพ่อแม่ ก้อนมา มา
หลังจากถ่ายภาพกันเสร็จนะคะ นี่นะคะ สมาชิกของเราค่ะ ก็ทยอยเอาของไปกันค่ะ ขนมขนมค่ะ เอามาเลี้ยงกันค่ะ ลุงคริสก็ถือกล่องกาแฟเดี๋ยวไอเทคเออ เออ ประตูปิดเองไหมวะสัตว์ ฝรั่ง ฝรั่งจมนะคะ ฝรั่งจมนี่ค่ะหม้อปลาไปเสียหม้อกันเพราะว่าไอ้นี่นะคะพอดีเอาไปทอดใหม่อยู่โอ้นี่นะคะ อาหารค่ะ อือฮึ ที่ไปเอาผักมาให้ป้าหน่อย เอาผัก เอาผักอะไรนะ ผักที่เอามาใส่มะนาวอ่ะ
ได้จ้ะแป๊บนึงนะจ๊ะ ผู้ใดตามคือแสบแท้ขอบคุณหลายๆจะมันแสบหลาย
ดู
เอามายำตรงนี้เลยค่ะ
Hey Mary. อ่ะใส่ตักมาชิมเบิ้งที่นี่
ค่ะ
ถามมาโดนบักหน้าใส่หรอบ่
ใช่ละค่ะ เรามาสายนะคะ แต่ก็มีคนมาตักเรื่อยๆนะคะ เขากินกันไปแล้วชั่วโมงครึ่งค่ะ ใช่ค่ะ เอาเลยค่ะ อร่อย อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตักเลยค่ะ ตักไปกินไปค่ะ ป้าเพชชี่มาสายค่ะ <laughs> มาสายเพราะทอดแหนมอยู่ค่ะ ทอดข้าว อันนี้ผักห่อนะคะ เอาไปห่อได้เลยค่ะ พริกไม่พอก็ตรงนั้นค่ะ อร่อยเหรอคะ
ทุกค่ะ
รอบที่เท่าไหร่แล้วคะคุณน้อง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> กินได้เรื่อยๆใช่ไหม
โอ้ยเรื่อยๆค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
อุ้ยอุ้ยนั่นไปแล้วเออขนาดมาสายนะเนี่ยไม่เป็นไรแห่นมมันกินได้เรื่อยๆไงแหนมมัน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 เหมือนของแบบกินได้เรื่อยๆไง
แม ค่ะ กินได้เรื่อยๆอร่อยมากค่ะขอบคุณป้าเพนซี่ด้วย
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ใจดีมาก
แหนมคุกค่ะ อันนี้ถ้าต้องการเผ็ดนะก็นั่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่อร่อยไหมรอบที่เท่าไหร่ละคะ อร่อย อร่อย
<laughs>
ไหมบอกแล้ว
ค่ะ
เอาผักไหม ไม่ไม่กินเลยค่ะไม่ได้ไป แก้วกิน
อ้าวลุงคิดลุงคิดกินอะไรหรือยัง อ่ะลุงคิดอ่ะ อ๋อแกกินอะไรตรงไหนป่ะเนี่ยลุงคิดอ่ะ อ๋อแกคุยอ๋อลุงคิดคุยกับเพื่อนอยู่ค่ะ อันนี้นะน้ำดื่มนะแม่ นี่ข้างหลังนี่โค้กเคิร์กน้ำปงน้ำเปล่า บริการ สบายเลยนะคะแหนมคุกเรานะคะขายดีค่ะ เพราะว่าถึงเขาอิ่มอย่างอื่นนะคะแต่แหนมคุกนี่ <laughs> มันกินได้เรื่อยๆไงคะ คุณน้องไปลองแหนมคุกของคุณพี่เลยค่ะ ไปลองเลยค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าคุณพี่ไม่ได้บอกของแซ่บของนัวโนนค่ะไปแล้วค่ะน้องพัดของเราค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหนะครับท่องลงไปเยอะเลยค่ะเดี๋ยวป้าเพชรซี่ต้องต้องต้องคลุกต่อค่ะมีน้ำมะนาวค่ะคือป้าเพชรซี่จะให้แบบพอดีค่ะไม่ให้เปรี้ยวเกินไป
อย่างนี้ต้องลองเลย
ใช่ต้องลองค่ะคุณน้องกับผักค่ะผักเยอะๆเลยค่ะห่อเลยค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะคุณน้องพริกค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะอร่อยเวอร์วังมาก <laughs> อร่อย อร่อยเวอร์เวอร์วังค่ะ
เวอร์ไม่เวอร์ดูถ้วยใส่ก็พอ
โอ้โหโอ้โหโอ้นี่ไม่ค่อยเวอร์เลยค่ะด้วย
ไม่เวอร์ค่ะ
<laughs> ไม่เวอร์ค่ะ soft soft ใช่ไหม soft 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 อยู่ค่ะ เป็นไงคะลองไปหรือยังคะ อ่ามาเลยค่ะมาเลยค่ะก่อนที่มันจะหมดก่อนนะคะ หมดเร็วนะคะอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคลุกเพิ่มค่ะเพราะกลัว กลัวไม่พอเพราะว่ามีคนมาตักเรื่อยๆเดี๋ยวป้าเพชรซี่ต้องคลุกเพิ่มแล้วค่ะเพราะว่า ตอนนี้นะคะกินเสร็จแล้วนะคะแม่ป้าเพชรซี่ก็ไปรอลุ้นของขวัญนะคะไม่รู้ปีนี้จะได้อะไรนะคะโน่นกับนาเตียค่ะ แม่ก็ได้เบอร์ยี่สิบเอ่อ เอ่อเบอร์อะไรนะยายม่องได้ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ทับทิมได้เบอร์อะไร
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ลุงคิดได้เบอร์สามสิบป้าเพชรซี่ได้เบอร์ยี่สิบสี่นะคะปีนี้ดีหน่อยค่ะได้คนละเลขค่ะ ได้คนละเลขได้คนละเบอร์ค่ะ ตอนนี้ป้าเพชรซี่ก็นี่ค่ะกินก๋วยจั๊บนะคะ แหนมคุกของเราก็ขายดีค่ะแฟนทางบ้าน อ่าเบอร์สิบสามใครหนอได้เบอร์สิบสาม สิบสาม
นางนะคะ
นาเตียนะคะเบอร์ยี่สิบแปดค่ะไม่รู้ได้อะไร
สนองความเย็นกระติกดีๆนั่นเองนะคะ
อ๋อ ได้กระติกค่ะ
ความเย็นดีๆเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้
ได้กระติก
เออ
แก้วใส่แก้วใส่น้ำนะคะ
นั่นเอง thank you
พอดีพอดีนะเตี้ยเอาไปใส่เครื่องดื่ม
ขอบคุณ
ค่ะ
นะคะ
ได้ของหมอแล้ว
ต่อมาก็จะเป็นการแสดงนะลูกเตรียมด้วยนะ อ่าฮะต่อไปจะเป็นการแสดงของน้องมีนา ขอบคุณนะคะพี่สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ เอาอีกหนึ่งเบอร์ อีกหนึ่งเบอร์นะคะ อ่า ใช่ใช่ มา ขอจับขอจับนะคะ
เออ ปีนี้โอ้
ไม่รู้ใครมา
แก้วเก็บความเย็น
จับเองนี่แหละนะคะ อ่าต่อไปนะคะ อันนี้จับเอง
แล้วแต่เขาจะจับได้ไง เพราะว่ามันจะอยู่ในกระปุกไงเขาก็จับเบอร์ขึ้นมา เขาไม่ได้ย้อนเขา
ต่อกันเมื่อกี้หมายเลขอะไรคะ เมื่อกี้ยี่สิบแปดใครเรียนจบประถมหกยกมือขึ้น ต่อจากยี่สิบแปดเป็นหมายเลขยี่สิบ ยี่สิบสี่
ฮะ ยี่สิบสี่เหรอ
ต่อจากยี่สิบแปดเป็นหมายเลขสองเก้าสองเก้าเร็วๆสองเก้าสองเก้าสองเก้า
สามเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า แหนมป้าเพชซี่ขายดีมากเลยนะคะ จะหมดหม้อแล้วค่ะ อ่าลุงคริสค่ะสามสิบไปได้อะไรนะคะ รอลุ้นลุงคริสค่ะ คริสจับได้สามสิบ
เท่าไหร่นะ
สามสิบ
โอ้ยสามสิบเขาก็สาม
เหรอ โอเคได้อหย่างหนอปาด สามสิบ ปาดสามสิบไปเยอะจัง
Thirty. How many people? Wow. โอ้โห เข้าใจว่าอุปกรณ์นี้ชอบกันทุกคน
ได้
ประทับใจทั่วหน้า
ได้หมอน
โอ้โห อ๋อ อ๋อมีแต่ลายน่ารักน่ารัก โอ้ ขอบคุณนะคะ So cute. อ่ะ for you yes Okay.
โอ้ว้าวอยาก
ไม่พอ
ว้าว
ไม่พอ
Merry Christmas อ้าว she's happy
อ้าวคุณคิดไม่ได้ค่ะ
โอ้คนนี้ด้วยเดี๋ยวได้
หมอนหมด
โอเค พี่ไปไปด้านนะไปด้านเหลือเหลือเหลืออยู่นะคะ เหลือน้องอยู่ที่ยัง เหลือน้องฮันนาด้วยกับกับพี่ด้วยนะคะ แฮนแฮนด้านะคะ มีอีกเนาะเหลือหนึ่ง
อ๋อ มีมีค่ะ มีอีก
เย้ โอ้ พิธีกรก็ โอเค โอเค ได้ลูก อ่า ได้ของดีมากนะคะ ลูกบอลที่สุดนะคะ หลับฝันดี โอ้ yes เหลืออยู่นะคะ เหลือ อ่า ประเมินค่าไม่ได้นะคะ เหลือคุณคริส อ่า คุณคริสจะเอาหมอนไปให้ยังเนาะ อ่า คุณคริสเลือกเอาสีน้ำเงินเลยวู้ คุณคริส คุณชอบไหม
I happy.
คุณคริส happy มากนะคะ เออ yes โอเค thank you อ่า ก็เดี๋ยวเบอร์ต่อไปนะคะ แต่ว่า โอเค thank you ได้หรือยังคะ ถ้าได้แล้วก็ไป ถ้ายังไม่ได้ไป เอาไปเอากับคุณแม่หนูนะลูก อ่า ประกาศนะคะ ของหายนะคะ คนที่ทำของหาย เชิญรับได้ที่พิธีกรสาขวดนม
น่ารักอ่ะ สีน้ำเงิน <laughs> น่ารักอ่ะ ตุ๋ยเลิฟ <laughs>
เลขหนึ่งปิดท้าย เลขที่นำหน้าคือเลขสองเป็นสองหนึ่ง
อ้าวทับทิม ของทับทิมค่ะสองหนึ่งเมื่อกี้ยายม่องค่ะ
twenty-one twenty-one
ยายม่องสองสองในตะกร้า
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดอ่า
สวย
ยี่สิบเอ็ด
เออทับทิมได้อะไร
yes ยี่สิบเอ็ดนะคะ twenty-one
เบอร์ยี่สิบเอ็ด
อ่า มาแล้วนะคะเป็นกล่อง วันนี้เราแจกให้หมดนะคะ อุ๊บ ยี่สิบเอ็ดนะคะ มาแล้วนะคะเป็น ของขวัญห่ออย่างที่โอ้โหนะคะ
ยี่สิบสองเป็นไรหนอ
อ่านะคะ ลายสวยๆนะคะ เป็นสินค้าลิขสิทธิ์นะคะ ลายสวยงาม สินค้าลิขสิทธิ์ลายสวยงาม Thank you. Thank you คุณไอโซนะคะ Thank you everyone ขอบคุณนะคะ
โอ้ ว้าว
Merry Christmas
อ่าฮะน่ารักเออ
Merry Christmas
โมชิ
โอเค
อ่าฮะ
Yes นะคะอ้าวพี่เอ๋อย่าเพิ่งไปนะพี่เอ๋พี่เอ๋จับรางวัลด้วยอ่ะโอ้สวัสดีค่ะ
ก็ได้กันนะฮะเหลือของป้าเปซี่ค่ะ เบอร์ยี่สิบสี่ค่ะ
ต่อไปนี้นะคะ อันนี้นะคะเลขสองตามหลัง เลขสามนำหน้า
สามสอง
สามสิบสองนะคะ thirty-two thirty-two สามสิบสอง
โอ้สามสิบสองที่นอน ใครหนอได้ มีมีคนจับได้ไหมน่ะ
อ่ะมีใคร โอเคนะคะ
ไม่
เบอร์สามสิบสองใครได้เอ่ยสามสิบสองไม่มีน้องเจคอบบอกว่าจะยืมนะคะถ้าไม่มาเพราะเจคอบได้ยินอ่ะห้าดาวเลย โอเคนะคะอ้าวเจคอบบอกเลงแล้วสามสิบสองมีไหมคะ จะนับหนึ่งถึงสามหลังจากนั้นให้คุณติดต่อที่คอกได้นะคะ ขออภัยเข้าใจง่ายนะคอกโอเคสามสิบสองครั้งที่หนึ่งสามสิบสองครั้งที่สองสามสิบสองครั้งที่สามเก็บเข้าคอกนะคะเออออกจากคอกแล้วก็เก็บเข้าคอก
ไม่มี ไม่มีค่ะ
หล่นค่ะเลยนะคะ ปีที่มาเลยโอ้โห
เยอะเลยปีที่แล้วก็ได้เยอะ
มาเป็นเซตใหญ่ โฆษกชักจะไม่ไว้ใจ มาเป็นเซตใหญ่โฆษกพอมีแนวคิดว่าเป็นอะไร ต้องใส่กะละมังมาอ๋ออ๋อครั้งนี้ได้กะละมังในตัวมันเอง ไม่มีอะไรในกะละมังแต่ได้กะละมังเลย โอเค เครื่องซักผ้า เครื่องทำน้ำอุ่น อ่า นะ เครื่องเก็บผลไม้ อ่า อ่า เครื่อง เครื่องเลี้ยงสัตว์นะคะ ใส่ป่าน้ำใส่กบน้ำใส่มันโอเค ใส่กบใส่ yeah this is to buy for this is for the bowl for the water. You can give to your mama. ฮะน้องนิวมีปัญหากับของขวัญนะคะ น้องนิวบอกว่ามันหลุด
ต้องต้องไปพักซักผ้าแล้วเนี่ยแม่
เดี๋ยวให้พี่โอ๊ตส่งให้
หนาดีเนาะ
กะละมังฟ้าคู่ใจ
บ้านเราได้แต่ของใช้นะคะ มีลุงคิดได้หมอนคนเดียว แต่ยายม่องได้ตะกร้าน่ารักว่ะเออ
ซักผ้า
เออ อ้าวคนคนจับของขวัญเสร็จเขาก็เริ่มกลับกันแล้วนะคะ อือฮะ เอาได้เหมือนกันเลย <laughs> โอเค เออ
หมายเลขหนึ่งและเจ็ดรวมกันเป็นสิบเจ็ด
อืม
seventeen
ว้าว ได้ของใหญ่แล้วเนี่ย ได้ได้ค่ะ
โอ้โหนี่นะคะ ไปเอาของขวัญมานะคะ เกลี้ยงเลยค่ะ หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ หมดค่ะ เออเบิร์ดแม่ อ๋อห้องน้ำเหรอแม่โน่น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 ไป เดี๋ยวพาไป ห้องน้ำเดี๋ยวพายายม่องไปห้องน้ำกันค่ะ
จะเปิดเพลงให้ฟังเพราะๆนะคะ เด็กๆมาถ่ายรูปก่อนนะลูกอ่า หลังจากนั้นเดี๋ยวเป็นผู้ใหญ่ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนมาร่วมกันมาสร้าง เสียงหัวเราะนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ของผม